สวัสดีครับผมวันนี้ทุกทุกท่านอยู่กับช่อง I confirm นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาสอนทุกทุกท่านพับจรวดที่ถือว่าแปลกมากเลยนะคะผมมันไม่เชิงจะเป็นจรวดนะ มันเป็นเหมือนอารมณ์แบบเครื่องร่อนมากกว่านะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งให้เราพับเป็นกลมๆอย่างนี้ก่อนนะครับ พับพับเป็นม้วนๆอย่างนี้นะครับ ให้เราจะให้ทำด้านหนึ่งใหญ่ด้านหนึ่งเล็กนะครับ แต่ไม่ให้มันต่างกันมากนะครับ ให้ต่างกันไม่มากนะครับผม อ่า พอเราพับอย่างนี้มาสักพักใช่ไหมครับ นี่ผมจะปล่อยฝั่งซ้ายนะครับ พอเราเสร็จเราจะเหลือประมาณตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะพับอย่างนี้ลงเลยครับ ดันลง แล้วผมก็แล้วเราก็จะตรงนี้นะครับ เราต้องดัดให้มันกลายเป็นวงกลมอย่างนี้ครับ แล้วก็สอดเข้ามาเลยนี้ เพราะถ้าไอ้เจ้าสองตรงนี้มันเท่ากัน เราต้องใช้เป็นเทปนะครับ แต่อันนี้ถ้าเราทำให้สองอันนี้ไม่เท่ากัน มันจะไม่ต้องใช้เทปก็ได้นะครับผม มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วพอเราล่อนไปมันจะหมุนหมุนอย่างนี้ แล้วมันล่อนดีมากเลยนะครับผม โอเคครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ